สวัสดีค่ะ วันนี้เราใคร่ครวญพระธรรมนางรูธบทที่ 4 ข้อ 5 ถึง 6 ค่ะ แล้วโบอาสบอกว่า ในวันที่ท่านซื้อที่นาจากมือนาโอมีนั้น ท่านก็จะได้รูธชาวโมอับแม่ม่ายของผู้ตายด้วย เพื่อนามของผู้ตายจะได้สืบต่อไปบนที่ดินอันเป็นมรดกของเขา ญาติสนิทที่ถัดมาคนนั้นตอบว่า ข้าพเจ้าจะไถ่เพื่อตนเองอย่างนั้นไม่ได้ จะทำให้มรดกข้าพเจ้าเสียไป ท่านจงเอาสิทธิในการไถ่ของข้าพเจ้าไปจัดการเองเถิด เพราะข้าพเจ้าไถ่ไม่ได้แล้ว ความรู้ในบัญญัติของพระเจ้าที่โบอาสเชื่อฟังมาอย่างเคร่งครัด เป็นคำตอบให้สถานการณ์การรับไถ่จากญาติผู้มีสิทธิ์ก่อนนั้นต้องปฏิเสธสิทธินั้นไปด้วยตนเอง เพื่อสิทธิ์จะตกแก่โบอาสอย่างชอบธรรม พระคัมภีร์ไม่ได้เปิดเผยว่าญาติผู้นั้นมีครอบครัวภรรยาและบุตรของตนเองแล้วหรือไม่ แต่จากคำตอบที่เขาแสดงเหตุผลปฏิเสธการรับสิทธินั้นชัดเจนว่าเขาไม่ต้องการรับนางรูธมาเป็นภรรยา เพราะจะทำให้สิทธิในมรดกของเขาเองถูกแบ่งไป เพราะฉะนั้นเขาจึงไม่ขอสิทธิการไถ่ครั้งนี้ และยกให้โบอาสเป็นผู้ที่มีสิทธิ์รับนางรูธเป็นภรรยาได้ โบอาสเป็นคนที่เชื่อฟังและรู้บัญญัติพระเจ้า จึงใช้ความเข้าใจอย่างถูกต้องในบัญญัติของพระเจ้ามาเพื่อแก้ไขสถานการณ์ตรงหน้าที่เขากำลังเผชิญอยู่ ในหลาย ๆ ครั้งที่ชีวิตคนเราจะต้องพบเจอกับเหตุการณ์ที่เหมือนจะผิดคาดผิดหวัง แต่พระคัมภีร์ที่เราเคยเรียนเคยจดจำได้ ก็จะเป็นเหมือนแสงสว่างในใจ ให้เรานำมาใช้แก้ไขปัญหาตรงหน้านั้นได้อย่างอัศจรรย์ โบอาสทราบเงื่อนไขพระบัญญัติและทราบข้อจำกัดของญาติคนนั้น โบอาสจึงแก้ไขปัญหาด้วยข้อกำหนดในพระบัญญัติเช่นนี้ แผนการของพระเจ้าก็เป็นจริงอย่างถูกต้องตามเงื่อนไขที่ทรงกำหนดไว้ นี่คือการถวายเกียรติแด่พระเจ้าชัดเจน โบอาสทำตามขั้นตอนและได้รับสิทธิ์มาตามขั้นตอนที่พระเจ้าทรงกำหนด ผลที่ตามมาก็จะเป็นพระพรในชีวิตสืบต่อไปแน่นอน ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน